สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไอมี item นะคะ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ที่ชอบขัดผิวสปาผิวนะคะก็คือเจ้า ตัวนี้เลยนะคะ เป็นเขาค้อทะเลภู ถูกต้องเพราะไออ่านผิดไปหลายรอบแล้วนะคะ เป็นเขาค้อทะเลภูและของคุณแม่สายป่านนะคะ ทุกคนเป็นสครับนะคะสครับมะขามนะทุกคนช่วยผัดผิวกระจ่างใสเนาะบอกนะไอเบซื้อมาในวัตสันนะทุกคนซึ่งเขามีโปรนี่นะคะ ชิ้นที่2 1 บาทนะไอซื้อมาราคา119หรือ129เนี่ยจำไม่ได้ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปดูที่วัตสันกันได้นะคะเขายังจัดโปรอยู่เนาะ นี่นะคะ ข้างหลังนี้เขาก็จะมีบอกนะให้ทาบริเวณผิวที่หมาดนะคะหลีกเลี่ยงบริเวณใบหน้าแต่ดิฉันได้พอกหน้าไปแล้ว ขัดหน้าแบบ ไปแล้วอะทุกคนแต่ไม่ได้แบบเกิดอะไรขึ้นนะทุกคนไม่ได้แสบไม่ได้อะไรนะทำให้ผิวเนียนด้วยทุกคนใช้ที่ใบหน้าไปแล้วค่ะ พอกทิ้งไว้15 นาทีนะทุกคน ไอลองใช้แล้วคือแบบดีมากไอพอกไว้ที่แขนที่ขานะทุกคน คือแล้ว ไอก็ขัดขัดขัดไปตอนแรกมันก็ยังไม่มีขี้หงขี้ไคลอะไรออกมานะแต่พอเราราดน้ำไปแล้วอะแล้วลองมาลองขัดดูอีกทีนึงขี้ไคลออกเยอะมากทุกคนเหมือนคนสกปรกอะไรแบบนี้เลย คือมันดีมากอะ ไอ้ก็ใช้ไปหลายครั้งแล้วทุกคนพอกทั้งตัวเลยนะตั้งแต่หน้ามา เท้าเลยนะไป 4-5 ครั้งแล้วทุกคนคือแบบเยอะมากและคุ้มมากมาในปริมาณ175 กรัมนะทุกคน ใหญ่มากแพ็กเกจคือดีมากสะดวกมากอะทุกคน ตัวนี้นะคะก็เป็นเนื้อมะขามเข้มข้นนะทุกคนอุดมไปด้วย AHA นะผัดผิวให้เนียนนุ่มกระจ่างใสนะคะและเม็ดเกลือที่เขาใส่มานะคะคือเม็ดเล็กมากละเอียดมากทุกคนไม่แสบไม่บาดผิวเลยอะ ไม่เหมือนที่แบบเคยใช้ ที่ผ่านมานะทุกคน มีขมิ้นนะคะมีน้ำผึ้งนะทุกคนลองไปหาใช้กันนะคะเดี๋ยวอาจจะให้ดูเนื้อนะคะว่าของเขาเนี่ยมันเข้มข้นจริงๆนี่ดูดิเป็นเนื้อมะขามเลยนะทุกคนละเอียดมาก หอมกลิ่นมะขามเลยอะ เนี่ยดูดิ ดูเม็ดเกลือเขาดิคือมันละเอียดมากอะมันแบบมองไม่เห็นเลยอะว่าแบบมีเม็ดเกลือแล้วคือดูดิขัดไปอะไม่เจ็บไม่แสบอะมันนุ่มมากอะ นี่ดิฉันได้มา2 อันนะก็แบบ ไม่ต้องประหยัดอะไรเลยทุกคน คือใช้ไปเลย ดีมากอะ โอเคค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะคะในวัตสันนะคะตอนนี้เขากำลังจัดโปรอยู่นะคะและถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามให้ไอด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย